เรื่องราวมันเริ่มเกิดขึ้น เมื่อแทนตั้งใจเรียนมากเกินไป จนหลุดเข้ามาในเกม Minecraft ผมก็เพิ่งมารู้ว่าเกม Minecraft มันคืออะไร ก็เริ่มติดตามได้เลยนะครับ ในโปรเจกต์ Student Craft นะครับผม โปรเจกต์นี้ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าผมจะตายนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บายนะครับผม